หัวหน้าพรรคเพื่อไทยมาพูดแบบนี้เนี่ย มันคือการ มันคือการเหมารวมใช่ไหมหรือมันคือความจริง มันคือสิ่งที่ที่เป็นความจริงแต่พยายามจะปกปิดกันใช่ไหม ถ้าเหตุเป็นเช่นนั้นจริงก็แสดงว่า หัวหน้าพรรคเพื่อไทยกำลังตบหน้า คนกรุงเทพมหานครที่ไปเลือก นายชัชชาติด้วยความรู้สึกว่าเขาเป็น คนที่ลงสมัครอิสระสิครับ ประเด็นที่พูดวันนี้ที่น่าสนใจก็คือผลการเลือกตั้งซ่อมที่ลำปางนะครับผลออกมาแข่งกันหลักๆอยู่สามพรรคนะครับแต่พรรคที่แข่งกันอย่างเป็นจริงเป็นจังก็น่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยนะครับกับพรรค เศรษฐกิจไทยนะครับ ผลออกมาก็อย่างที่เราทราบอยู่นะครับว่า พรรคเพื่อไทยชนะนะครับด้วยคะแนนเสียงประมาณ ห้าหมื่น กว่ากว่าคะแนนนะครับ ชนะพรรค เสเออพรรคเศรษฐกิจไทยของร้อยเอกธรรมนัส ที่พูดเนี่ยผมว่าผมติดใจประโยคของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมากครับ นายแพทย์ชลน่านนะครับให้สัมภาษณ์บอกว่านี่เป็นผลงานที่ภาคภูมิใจนะฮะดูจากแววตาน้ำเสียง ดูภาคภูมิใจ แล้วก็โยงไปสู่ประเด็นว่า นี่คือการแลนสไลด์ แล้วก็เรียกตัวเองอุปโลกเรียกตัวเองเช่นเดิมว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย ซึ่งเรื่องนี้ผมรู้สึกผมพูดทุกครั้งว่าผมรำคาญนะครับรำคาญและเบื่อหน่ายมากกับไอ้พวกที่เรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตยแล้วเรียกคนที่ไม่เลือกตัวเองเรียกคนที่อยู่ตรงข้ามกับตัวเองว่า เป็นฝ่ายเผด็จการ ทั้งๆที่ผมพูดมาเสมอนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน เลือกตั้งวันเดียวกัน เข้าคูหาเดียวกันแต่ถ้าใครเลือกพวกตัวเองเรียกว่าฝ่ายประชาธิปไตยแต่ถ้าไม่ได้เลือกตัวเองเรียกว่าฝ่ายเผด็จการนี่เหรอคนที่จะบอกว่าอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยอย่างนี้เหรอที่กล้าคนที่กล้าอุปโลกตัวเองเหรอ นายแพทย์ชลน่านออกมาพูดบอกว่านี่ไงเป็นการแลนสไลด์ แล้วก็พยายามจะเทียบโยงไปว่าเป็นการแลนสไลด์ ครั้งที่สองนะครับหลังจากที่ คุณชัชชาติผู้ว่าชัชชาติได้เป็นผู้ว่าด้วยคะแนนที่แลนสไลด์ ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยนี่คือการตีกินอีกแล้วใช่ไหมนะครับ ทำไมล่ะครับถ้าคิดว่าเพื่อไทยแลนสไลด์ ผ่านการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครโดยนายชัชชาติ หรืออาจารย์ชัชชาติหรือผู้ว่าชัชชาติ ถ้าหากเป็นเช่นนั้นจริงๆ ทำไม ผู้ว่าชัชชาติจึงไม่สกัดพรรคเพื่อไทยล่ะครับ ถ้าสมมุติว่า ผู้ว่าชัชชาติสังกัดพรรคเพื่อไทยแล้วคะแนนถล่มทลายแบบนี้ ท่านสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำครับว่านี่คือแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทย แต่โดยข้อเท็จจริงก็รู้กันอยู่ทั้งประเทศนี่ครับ ว่าผู้ว่าชัชชาตินั้น พยายามจะบอกว่าตัวเองนั้นเป็นอิสระจากพรรคเพื่อไทย พยายามจะประกาศว่าตัวเองไม่ได้ขึ้นกับพรรคเพื่อไทย หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่ายังเป็นพรรคเพื่อไทยอยู่ช่วยพรรคเพื่อไทยมาตลอด แล้วก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยด้วย ซึ่งณตอนนั้นนะครับ นายชัชชาติซึ่งณตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นผู้ว่าก็ปฏิเสธมาตลอดเวลา แต่พอชนะปั๊บแลนด์สไลด์ปั๊บเนี่ย หัวหน้าพรรคเพื่อไทยอย่างนายแพทย์ชลน่าน ก็ตีขลุมทันทีเลยครับบอกว่าเป็นแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทย มันใช่เหรอครับ มันใช่เหรอครับ ข้อเท็จจริงยอมรับเลยครับว่า คะแนนเสียงของผู้ว่าชัชชาติ จำนวนไม่น้อยครับที่มันมาด้วยวาทกรรมที่ผู้ว่าชัชชาติบอกว่าไม่ได้สังกัดพรรคเพื่อไทย หรือพูดกันตรงๆก็คือ ถ้าเกิดผู้ว่าชัชชาติสมัครในนามของพรรคเพื่อไทยคะแนนไม่มีทางเป็นแบบนี้หรอกครับ ผมเชื่อว่าคนที่เลือก ผู้ว่าชัชชาติ จำนวนไม่น้อยครับเขาเลือก เพราะตัวของผู้ว่าชัชชาติไม่ได้เพราะว่า สังกัดหรือว่ามีสายใยหรือมีความเชื่อมโยงกับพรรคเพื่อไทยหรอกครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ กรณีที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยมาพูดแบบนี้เนี่ย มันคือการ มันคือการเหมารวมใช่ไหมหรือมันคือความจริง มันคือสิ่งที่ที่เป็นความจริงแต่พยายามจะปกปิดกันใช่ไหม ถ้าเหตุเป็นเช่นนั้นจริงก็แสดงว่า หัวหน้าพรรคเพื่อไทยกำลังตบหน้า คนกรุงเทพมหานครที่ไปเลือก นายชัชชาติด้วยความรู้สึกว่าเขาเป็น คนที่ลงสมัครอิสระสิครับถ้าอย่างนั้น หรืออีกนัยยะนึงก็คือ การให้สัมภาษณ์แบบนี้ ของหัวหน้าพรรค เพื่อไทย ที่ชื่อ ชลน่าน กำลังเปิดเผยความจริงออกมาว่าทุกอย่างมันเป็นแค่การสร้างภาพ และทุกอย่าง มันได้พิสูจน์ด้วยตัวของมันเองแล้วว่า จริงๆแล้วผู้ว่าชัชชาติไม่ได้เป็นอิสระจากพรรคเพื่อไทยเลย กำลังบอกอย่างนั้นใช่ไหมครับ นายแพทย์ชลน่านพูดพลาดแบบนี้มาหลายครั้งต่อหลายครั้งนะครับ มันคายเขาเรียกว่านะ คายกากเดนที่อยู่ในตัวเองออกมา มันเปิดเผยเนื้อแท้ตัวเองออกมา ไม่ว่าจะเป็นการให้สัมภาษณ์หลังจากที่ สภา ผ่านในวาระสองเรื่องสสบัญชีรายชื่อเอาห้าร้อยหาร และนายแพทย์ชลน่านก็หลุดปากออกมาไม่ใช่เหรอครับ บอกว่าไม่เป็นไร สามารถจะมีแผนใหม่ ที่ไม่ใช่การแตกแบงค์พัน แต่จะตั้งพรรคใหม่ พรรคนั้นคือพรรคครอบครัวเพื่อไทย แล้วก็พูดชัดเจนโอ้โหอธิบายแบบด้วยสมองอันปราดเปรื่อง ของคนที่เรียนเก่งจนได้เป็นนายแพทย์ สมองที่ปราดเปรื่องมีวิสัยทัศน์ที่สุดยอดจนกระทั่งได้มานั่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย สมองอันปราดเปรื่องจนกระทั่งทำให้เจ้าของพรรคอย่างนายทักษิณชินวัตรนั้นไว้เนื้อเชื่อใจให้นั่งเป็น หัวหน้าพรรค และคงเป็นสมองอันปราดเปรื่อง ของหัวหน้าพรรคที่สามารถก้มลงแทบหัวจะชนพื้นได้เมื่อตอนที่ลูกสาวของเจ้าของพรรคเดินขึ้นเวที นายแพทย์ชลน่านบอกว่าอะไรอธิบายละเอียดยิบเลยครับว่า เดี๋ยวจะเป็นพรรคสองพรรค ถ้าเป็นสสที่เป็นเขตก็ให้พรรคเพื่อไทยทำไป หาเสียงเพื่อเขตอย่างเดียว แต่สสบัญชีรายชื่อนั้นก็ให้เป็นหน้าที่ของพรรคครอบครัวเพื่อไทย เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแบบเดิมเพราะว่าปัญหาเดิมมันมีอยู่ว่า เมื่อมีสสพึงมีตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันสสพึงมีเป็นตัวกำหนดไม่ให้พรรคใหญ่ๆเกิดการเหมารวมเหมาโหล ได้ คะแนนเสียงอย่างบิดเบี้ยว เขาก็เลยมีการกำหนดเรื่องของสสพึงมี จากสสพึงมีจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว ก็เลยทำให้พรรคเพื่อไทยนั้น มีสสเขตเกินกว่าสสพึงมีที่จะทำให้เขาได้สสจากบัญชีรายชื่อ เขาจึงเป็นพรรคที่ได้แต่สสเขตไม่มีสสบัญชีรายชื่อสสบัญชีรายชื่อก็เลยเป็นสสสอบตกกันหมดเลย ด้วยเหตุผลนี้ใช่ไหมครับ นายแพทย์ชลน่านจึงออกมาบอกว่างั้นตั้งสองพรรคคู่ขนานกันเลย พรรคเพื่อไทยเนี่ย สำหรับสสเขต พรรคครอบครัวเพื่อไทยเพื่อเป็นสสบัญชีรายชื่อโอ้โหปราดเปรื่องเรื่องเกินครับ พูดแบบแสดงความปราดเปรื่องมากพราวมากสุดท้ายเป็นไงล่ะครับ เมื่อถูกแย้งมาว่าทำแบบนั้นอาจจะผิดรัฐธรรมนูญจนนำไปสู่การยุบพรรคได้ โหรีบออกมาแก้ตัวกันเป็นพลวัน อันนี้แสดงถึง ถึงสมองอันปราดเปรื่อง วันนี้อีกแล้วครับ พูดอีกแล้วครับ พูดถึงประเด็นที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ยครับ ที่บอกว่าการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ เป็นชัยชนะของฝ่ายประชาธิปไตยซึ่งผมผมเอียนพูดอีกครั้งแล้วกันและผมก็เชื่อว่าแฟนรายการของอาจารย์จักรแฟนคลับอาจารย์จักรก็เอียนเช่นกัน แล้วมันจะมาพูดว่าฝ่ายประชาธิปไตยได้อย่างไรในเมื่อทุกคนก็เป็นประชาธิปไตยความจริงต้องบอกว่าเป็นชัยชนะของพรรคฝ่ายค้าน ถึงจะพูดถูก ทำไมผมบอกว่าพูดถูก ก็เพราะว่านายแพทย์ชลน่านไม่ได้นับเอาพรรคของเศรษฐกิจไทยของผู้กองธรรมนัสไปอยู่ฟากตัวเอง ทั้งๆที่ผู้กองธรรมนัสก็ประกาศตนชัดเจนแล้วว่า ไม่สนับสนุนนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถ้าเราดูจากเรื่องของการสนับสนุน พลเอกประยุทธ์ ดูจากการสนับสนุนรัฐบาลหรือเปล่าเนี่ยมันก็น่าจะรวมได้ว่า พรรค เสรีรวมไทย กับพรรค เศรษฐกิจไทยนั้นมันก็ฝากฝั่งเดียวกันนั่นแหละ แต่ดูเหมือนว่านายแพทย์ชลน่านจะบอกเวลานับเนี่ยเขาจะนับอยู่แค่ พรรคเสรีรวมไทยพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทย แล้วก็พรรคเล็กๆอีกพรรคหนึ่งซึ่งเขาไม่นับ พรรคเศรษฐกิจไทยเข้าไปร่วมด้วยคือเป็นพรรคที่ไม่ถูกนับรวม แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ ก็ควรจะรวม เอาพรรคของแนวคิดของร้อยเอกธรรมนัสไปอยู่ด้วยสิครับเพราะว่าอยู่คนละฟากกับรัฐบาล แต่การมาตีขลุมแบบนี้ว่า ฝ่ายประชาธิปไตยอันหมายถึงนั่นนะฮะเสรีรวมไทยหมายถึงเพื่อไทยหมายถึงก้าวไกลนั้นนะได้รับชัยชนะแบบแลนด์สไลด์ ฟังแล้วมันก็เลยรู้สึกว่า มั่วในตรรกะจริงๆนะครับเป็นการมั่วที่ ที่ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรดีนะครับ ก็คงจะพูดเพื่อจะสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง ให้เกิดความฮึกเหิมนั่นเอง ผมมองว่าการให้สัมภาษณ์ของนายแพทย์ชลน่านสองครั้งนี้นะครับ ตั้งแต่เรื่องของการที่พูดถึงเรื่องการตั้งพรรคใหม่อีกพรรคหนึ่งคือพรรคครอบครัวเพื่อไทยกลับมาพูดเรื่องของชัยชนะของฝ่ายประชาธิปไตยของเขาเนี่ย เป็นการพูดที่ผิดพลาด และเป็นการอธิบายที่ทำให้เราได้เห็น ถึงสิ่งที่มันอยู่ ในตัวตนของนายแพทย์ชลน่าน มันทำให้เราได้เห็น สิ่งที่เขาคิดอยู่หรือที่เขาปกปิดอยู่ ผมว่าอันนี้ต่างหาก ผมว่านี่ต่างหากครับที่ทำให้เราได้เห็นอะไรบางอย่าง นะฮะ ก็คงจะต้องดูกันต่อไปนะครับว่า แล้วการเดินเกมทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยจะเดินอย่างไร พอบอกว่าหารห้าร้อยขึ้นมานี่โอ้โหทักษิณซึ่งหนีไปอยู่ที่ดูไบนั้นดีดดิ้นจะเป็นจะตายขึ้นมาเลยนะครับนะฮะ มันไม่เป็นไปตามแผน มันมาชนะกันโค้งสุดท้าย นะครับก็คือหยิบเอาเรื่องนี้มาให้เห็นว่า คนที่จะเป็นหัวหน้าพรรค ฝ่ายค้านและเป็นพรรคนำฝ่ายค้านเนี่ยนะ ผมคิดว่า เรื่องครั้งนี้ทำให้เราเห็นอะไรเยอะขึ้นครับ หนึ่งคือเห็นว่า ถ้าฟังจากการให้สัมภาษณ์ของนายแพทย์ชลน่านทำให้เราเห็นว่าหนึ่ง ผู้ว่าชัชชาติ ไม่ได้ เป็นอิสระจากพรรคเพื่อไทย สอง ทำให้เราเห็นว่า พรรคเพื่อไทยโดยการนำของนายแพทย์ชลน่านนั้น พร้อมที่จะกวาดเอาทุกอย่างมาให้เป็นประโยชน์กับตัวเอง พูดออกมานะครับว่า เป็นชัยชนะแบบแลนด์สไลด์ แล้วก็ไป ลากเอา ผู้ว่าชัชชาติมาซึ่งผมไม่รู้ครับว่า เรื่องนี้ผู้ว่าชัชชาติควรจะออกมาชี้แจงนะครับควรจะออกมาบอกให้ประชาชนเข้าใจครับว่าเฮ้ยมาสรุปแบบที่นายแพทย์ชลน่านไม่ได้นะความจริงไม่ใช่อย่างนั้น แต่ผมไม่รู้ครับว่าแล้วผู้ว่าชัชชาติจะออกมาแก้ตัวเรื่องนี้ไหม จะออกมาพูดไหม ถ้าเกิดผู้ว่าชัชชาติไม่ได้ออกมาอธิบายไม่ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ มันก็จะทำให้คน เชื่อได้ ไม่ผิดที่เขาจะเชื่อนะครับว่าสุดท้ายแล้ว ผู้ว่าชัชชาติก็ไม่ได้หลุดไปจาก อ้อมกอดหรือในล่มของคำว่าพรรคเพื่อไทยหรอกครับ ทำให้เรารู้ว่าอันที่สาม ทำให้เรารู้ว่า การเมือง มันเป็นเรื่องของการสร้างภาพ คว้าเอาแต่ประโยชน์เกิดกับตัวเองโดยเฉพาะ พฤติกรรมที่เราเห็นอยู่อะไรที่เกิดประโยชน์ตัวเองก็มาใส่เป็นของตัวเองลากไว้ของตัวเองเหมือนกับที่นายทักษิณที่นั่งอยู่ที่ดูไบแล้วก็บอกว่าหารด้วยห้าร้อยก็ไม่กลัว เพราะว่าอะไรได้ยินเขาพูดใช่ไหมครับเขาบอกว่าหารด้วยห้าร้อยก็ไม่กลัวหรอกเขาก็จะแลนด์สไลด์เหมือนเดิมเพราะพรรคเพื่อไทยถ้าได้สสเขตเยอะแล้วสสบัญชีรายชื่อไม่ได้มันก็จะไปเพิ่มให้กับพรรคก้าวไกลและเขาก็บอกว่าเพื่อไทยบวกก้าวไกลเนี่ยก็จะได้สามร้อยให้นี่เขาเหมือนกันนิสัยเหมือนกันเลย ก็คือถามก้าวไกลเขาหรือยังว่าเขาให้บวกด้วยหรือเปล่า แล้วเรื่องนี้ผมก็คิดว่าหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ควรจะออกมาตอบด้วยว่าตกลงแล้วพรรคก้าวไกลพร้อมที่จะไป รวมอยู่ในมุ้งเดียวกันหรือในกลุ่มก้อนเดียวกันกับพรรคเพื่อไทยจริงหรือเปล่า จะเป็นอย่างที่นายทักษิณพูดจริงหรือเปล่าว่า บวกแล้วจะได้สามร้อยแล้วก็คือแลนด์สไลด์ ไม่ว่านายแพทย์ชลน่านหรือนายทักษิณ ใช้ตรรกะในการอธิบายเหมือนกันเลยครับคือไปเหมาเอาคนอื่นเข้ามา ไปรวบเอาคนอื่นเข้ามาโดยที่เจ้าตัวเขาไม่ได้พูดสักคำ ผู้ว่าชัชชาติยังไม่เคยพูดสักคำ ว่าที่แลนด์สไลด์มานั้นเป็นผลมาจากพรรคเพื่อไทย แต่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ไปกวาดเข้ามา นายทักษิณเจ้าของพรรคเพื่อไทย ก็ไปกวาดพรรคก้าวไกลมาที่พรรคก้าวไกลไม่ได้พูดสักคำ ผมจะรอดูต่อไปครับว่าในสองกรณีนี้ซึ่งเหมือนกันเด๊ะเลยระหว่างหัวหน้าพรรคกับเจ้าของพรรคใช้ตรรกะรูปแบบเดียวกันเด๊ะเลย แต่ผมจะรอดูว่ากรณีของหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พูดถึงผู้ว่าชัชชาติและผู้ว่าชัชชาติจะตอบว่าอย่างไร จะนิ่งเฉยทำเป็นไม่ได้ยินหรือจะออกมายืนยันว่าตัวเองเป็นอิสระจากพรรคเพื่อไทยและสไลด์นั้นเกิดจากผลของ ตัวของผู้ว่าชัชชาติเองไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพรรคเพื่อไทย หรือจะนิ่งเงียบ หรือจะยอมรับ ผมก็จะรอดูครับว่าพรรคก้าวไกลจะตอบว่าอย่างไรกับกรณีของพรรค เพื่อไทยโดยเจ้าของพรรคออกมาพูด นั่นแหละครับ สิ่งที่ผมจะรอดูนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับพรุ่งนี้คงมาวิเคราะห์กันใหม่วันนี้ขอบคุณสำหรับ สี่ร้อยสี่สิบแปด ดวงกับดาวที่มอบให้ซึ่งแน่นอนครับดาวทุกดวงก็จะแปลงเป็นเงินเพื่อนำไปสู่โครงการเราจะก้าวไปด้วยกัน พรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะครับ ตั้งใจนะครับที่จะอ่านกลอนแต่ว่ากลอนอยู่ในโทรศัพท์มือถือเลยไม่ได้อ่านนะครับวันนี้ ไม่ได้ เอ่อไม่ได้เลยนะกระโชกโฮกฮากจนเกินไปนะครับแต่ความจริงอยากพูดด้วยความรู้สึกว่า มันได้ยินแล้วมันมันเอียนจริงๆนะ ยังคงพูดคำเดิมครับเอียนจริงๆกับคำว่าฝ่ายประชาธิปไตย เลิกพูดเถอะครับ เลิกใช้เถอะครับ จนมันทำจนกระทั่งรู้สึกว่าเอียนเอียนมากๆมันจะอ้วกกับคำว่าฝ่ายประชาธิปไตยวันนี้ลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ